I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Merge King Kong Godzilla ปะทะไดโนเสาร์นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้รวมร่างเหล่าสัตว์ประหลาดไคจูแล้วก็ไดโนเสาร์ใช้ในการต่อสู้กับทีมศัตรูเดี๋ยวเราจะได้เห็นสัตว์ประหลาดหน้าตาแปลกๆเพียบแน่นอนไปเลยเพื่อนโอ้โห ไม่น่าจะไหว โดนลุมอยู่ตอนนี้เฮือ ตอนนี้ก็ เรียกเจ้าตัวนี้ แม่เป็นเหมือนไคจูนกแล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบนนี่เรียกมาได้สามตัวครับผมว้าวยิงลำแสง <laughs> โอ้โหอย่างโหดหืมชนะได้เงินโคตรเยอะคราวนี้นี่เรียกเจ้าตัวนี้ แล้วก็รวมร่างหุยนี่มัน เหมือนเป็นเจ้าก็อดซิลล่า โอ้โหก็อดซิลล่าหน้าตาแบบนี้เหรอเนี่ยแม่พันไหนก็ไม่รู้ลุยโจ มีพลังกรงเล็บคริสตัล เออหืยแล้วก็ยังอึดอยู่ ชนะนี่โอ้โห ของขวัญประจำวันรับมาก่อนเดี๋ยวเราก็เรียกเจ้าก็อดซิลล่ามาอีกตัวหนึ่งเราควรจะมีแนวหน้าอยู่สองตัวสามตัวฟราบ นี่สามตัวนี่ระยะไกลสามตัวแล้วก็ลุมล่างโอ้ยเจ้าทีเล็กน้ำแข็งลุย อุ้ยเป็นการ ทีเล็กน้ำแข็งแต่ว่าสะบัดหางเป็นไฟอะไรของแกวะเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เจ้าก็อดซิลล่าสองตัวรวมร่างเฮ้ยกลายเป็นไดโนเสาร์ตัวพ่นพิษ ตัวอย่างใหญ่เลยนะฟราบ นี่จะขาดแนวหน้าไปไม่ได้ ลุย โอ้โหกัดอย่างแรง ไดโนเสาร์พ่นพิษแต่ไม่ยอมพ่นพิษคราวนี้ฟรืบเจ้าทีเล็กน้ำแข็งสองตัวรวมร่างเฮ้ยไตรเซราทอปสีสันแปลกจริงๆอุ้ยดูหัวของมันสิก็เท่อยู่นะลุย อู้พ่นพลัง อืมอย่างโหดนะผมแม่ damage เอาเรื่องอยู่ไหนดูหน่อยสิ อืมยังขาดอีกหลายตัวอยู่นะยังไม่เจอกับเจ้าคิงคองเฮ้ยศัตรูเริ่มจะมีแบบว่าตัวโหดๆเอาละเราก็ นี่ฟรืบระยะไกลอีกสองลุยยาโอ้โห มีเจ้าไตรเซราทอปโคตรอุ่นใจ สำหรับคราวนี้น่าจะได้เวลาในการเรียกเจ้านี่ระยะประชิดตัวใหม่ โอ้ยไดโนเสาร์หัวแข็ง แนวหน้าตัวนี้จะโหดไหมนะดู status อู้เลือดนี่สองเท่า damage เพิ่มขึ้นเยอะลุย อือหือศัตรูแทบเอาไม่ลง อุ้ยสบาย มาระยะไกลเพิ่มเติมสองไตรเซราทอป รวมล่างโอ้โห เลปเตอร์สายฟ้าครับผมอืมตัวนี้โคตรเท่ เอาละลุย โอ้ยเลปเตอร์สายฟ้าแต่พ่นไฟ <laughs> แม่เกิดอะไรขึ้นอุ้ยโอ้ยแนวหน้าอืมอ้า คราวนี้เราอาจจะต้อง นี่มีจำนวนออกมาเยอะๆนิดหนึ่ง ฟราบปรึบปรึบปรึบ อืมแนวหน้าประมาณนี้ เออเออ อยู่แบบนี้ลุย เอาละคราวนี้ มีตัวแบบว่า ช่วยล่อโอ้โหเพิ่มขึ้นอีกคราวนี้ฟึบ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  นี่ชึบชึบ แนวหน้าตัวใหม่ใกล้จะได้ครับผมอือแล้วก็ ระยะไกลนี่ยังไม่ได้ลุยไปก่อน ดูสิน่าจะยังไหว โอ้โหเจอเจ้าหัวแข็งสองตัว สบายคราวนี้เจ้าหัวแข็งรวมล่างโอ้โหเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยหัวหงอนแต่ว่าแม่หนามของมันนี่ยื่นออกมาน่ากลัวสุดๆเงินที่เหลือก็ได้เวลารวมเจ้าพวกนี้ฟรืบ เจ้าเลปเตอร์สายฟ้าสองตัว รวมกัน อุ้ย เลปเตอร์เพลิงครับผมมาตอนนี้ไป โอ้ตัวแท้งด้านหน้าของเรายังอึดเฮ้ยมีเจ้าตัวนี้นี่ไม่กลัวลุยเลยเพื่อนโอ้โหด่านสิบเอ็ดแม่เจ้านี่ออกมาเดี่ยวๆไม่มีทางชนะเรียกตัวต่อไปน่าจะเริ่มยากอ่าเดี๋ยวเรามาเน้นระยะไกลกันก่อนละกัน ลุย ตัวแทงด้านหน้ายังสบายๆ เออแล้วก็มีตัวพ่นด้านหลังพี่อ่ะดูสิฟรึบฟรึบฟรึบอือหือได้จำนวนมากมายลุย ช่วยกันพ่นแบบ อย่างโหด นั่นแหละ โอ้โห มาฟรึบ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 หูยเริ่มเยอะ ขอรวมล่างเยอะๆหน่อย เฮ้ยออกมาเป็นเจ้า แม่ไดโนเสาร์สะบัดหางโอ้ย เดี๋ยวมันไปอืมน่าจะรวมร่างกันได้เยอะปั๊บปั๊บปั๊บอืมอืมต่อไปก็ได้เวลาของ นี่พวกตัวนี้กันบ้างครับผม อืม เรียกออกมาได้เยอะอยู่ไปเป็นแนวหน้า เป็นสายแท้งอุ้ยนี่มันสเตโกซอรัส เฮ้ยตัวที่เรากำลังจะได้เปลี่ยนร่างนะสินนะชึบชึบชึบนี่เรียกได้เยอะจริงๆสำหรับเงินของเรา แล้วก็ รวมให้เป็นเจ้า ก็อดซิลล่ามากมายกันไปเลยลุย ฝูงก็อดซิลล่าโอ้ย เยอะเกินสีฟ้าเต็มจอไปหมด วิตายเหลือตัวสุดท้ายเอาละนะวิชึบ นี่เจ้าเลปเตอร์เพลิงสองตัวรวมร่างโอ้โหสเตโกซอรัสชิโมอะไรวะเนี่ยตัวโคตรใหญ่เฮ้ยอืมงั้นเดี๋ยวเราก็รวมเจ้าพวกนี้ไปเผื่อด้วยละกัน อ่าปรืบลุย นี่พลังพ่นหุยแรงดันสูง ทีเดียวตายมาปึ๊บปึ๊บปรึบปรึบดูสิ รู้สึกว่าน่าจะยังไม่ได้ตัวใหม่ใช่ไหม ดูดู เอ้ยได้แล้วนี่เจ้าหัวหงอนสองตัวรวมร่างนี่สเตโกซอรัสหัวโคตรแข็งไปเลยเพื่อนเลเวลสิบแปดชิวๆเฮ้ย เลือดนี่แทบไม่กระดิก เอออือลุยคราวนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนร่างอะไรทั้งสิ้น นั่นแหละ อืม ยังพอสู้ได้สบายๆโอ้โหใช้ตังค์เยอะเกินในการจะอัพขั้นถัดไปดูสิ ขั้นถัดไปนี้ดูเหมือนจะเป็นสัตว์ประหลาดที่โมซาซอรัสแล้วก็จะเป็นพวกคิงคองแล้วงั้นสินะสำหรับตัวระยะไกลก็คล้ายๆกันเอาเป็นว่าสำหรับในตอนนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเป็นเกมต่อสู้รวมร่างที่สนุกเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ